1,500ไม่พอหรอก
1,500ไม่พอ ถ้าอย่างนั้นเราจะตกไปให้พอทีเดียวล่ะ
แล้วพระองค์จะตกไปสักเท่าไหร่ล่ะ
ฉันนึกว่าจะต้องตกไปสัก500,000 บาทมันจะพอไหมล่ะ
เท่าไหร่นะ
500,000 บาท
มันมากเกินไปนี่ค่ะ ตั้ง500,000 บาทนะคิดดูสิ
500,000 บาทมากเกินไป1,500มันก็น้อยเกินไปมันไม่พอเอาละไอ้เป็นควายของพระองค์เองก็หมดเรื่อง
ค่ะ
นี่พระองค์ ไอ้เราน่ะเกรงอกเกรงใจพระองค์ แล้วก็หมายถึงว่าไอ้เราก็ไม่ได้เป็นคนที่ขายลูกกินนะพระองค์นะ ทีนี้จะตกทอดราคาพระธิดาไปเนี่ย มันเป็นอันที่ไม่ดีไม่งาม พระองค์จะมีการถนัดยังไงแล้วก็ขอให้พระองค์นะเป็นฝ่ายที่เสนอกันมาเลยพระองค์ว่ากันมาเลยนะพระองค์นะ พระองค์ไม่ได้ตกทอดมาเลยเหรอก็ใช่นะดิ ไอ้เรื่องนี้มันสำคัญท่านยาย เมื่อพระองค์ก็ไม่ได้ตกทอดราคามาอย่างนี้เราคิดดูให้ดีดิ เราจะใส่ไปสักเท่าไรเราจะว่าไปสักเท่าไรให้เหมาะสมกับพระธิดาสาวของพระองค์เลย
ไม่เสด็จพี่นะจะใส่ไปสักเท่าไหร่นะ
ฉันนึกว่าเราจะทำไปสมพระเกียรติของพระองค์ทีเดียวล่ะ
ค่ะ จะจัดให้สมพระเกียรติของพระองค์ก็ทีเดียว
เอาอย่างนี้ดีกว่าคือว่าเราก็เป็นผู้ที่มีหน้ามีตาใครๆก็จะต้องนับถือหรือชาไปทั่วสารทิศ เดี๋ยวจะทำให้สมเดียว
ค่ะ พระองค์จะใส่ไปสักเท่าไหร่อ่ะ
ฉันนึกว่าฉันจะใส่มาสัก5 คันรถยนต์มันพอไหมล่ะเงินตกเลย
เท่าไหร่นะ
5 คันรถยนต์อ่ะ
ตายแล้วล่ะ5 คันรถยนต์คิดดูให้ดีนะ ภายในพระมหานครกำพลศิลป์ของเรานี้ เงินทองในท้องพระคลังนะแม้แต่คันรถยนต์เกือบจะไม่มีอยู่แล้ว แล้วตั้ง5 คันรถยนต์เลยจะเอามาจากไหนไม่รู้
มันไม่เป็นสิ่งที่ลำบากหรอก เป็นหน้าที่ของฉันเอง หมายถึงว่า5 คันรถยนต์เนี่ย และถ้าหากว่าพระองค์ก็ไม่ได้พึงพอพระทัยก็จะแถมท้ายหนึ่งกระบวนรถไฟด้วย
ตายแล้วล่ะแถมท้ายไปหนึ่งกระบวนรถไฟด้วย
ใช่
ไม่จะเอามาจากไหนไม่รู้
ฉันบอกเลยว่าเป็นหน้าที่ของฉันเอง เนี่ย5 คันรถยนต์เนี่ยคิดดูดีเราจะใส่ไปคันละ5 บาทก็หมดเรื่อง5 คันรถยนต์25 บาทคิดดูดี แถมท้ายไปหนึ่งกระบวนรถไฟอีกรถใส่ไป5 บาทอีกรวมแล้วเป็น30 บาททีนี้พระธิดาสาวของพระองค์ผู้มีผู้ที่เรืองอำนาจภายในพระมหานครเนี่ยราคาเพียง30 บาทมันไม่แพงไม่ใช่เหรอ
แต่เขาจะไม่ตกลงค่ะพระธิดาก็เพียง30 บาท
มันเป็นหน้าที่ของฉันเชื่อฉันจะนี่พระองค์ เป็นนั้นว่าตกลงกันเรียบร้อยแล้วไอ้เราก็จะทำให้มีให้ สมกับพระเกียรติของพระองค์ทีเดียว คือเมื่อพระองค์ไม่ได้ตกทอดไปอย่างนี้เราจะใช้มันสัก5 คันรถยนต์เงินตกนะแล้วก็แถมท้ายไปหนึ่งกระบวนรถไฟด้วยถ้าหากว่าพระองค์ไม่พอพระทัยในเรื่องนี้พระองค์จะเห็นว่ายังไงไม่จะน้อยเกินไปหรือยังไงพระองค์5 คันรถยนต์หนึ่งกระบวนรถไฟใช่ อุ้ยตายแล้ว <laughs> ปัญหาไงเห็นไหม ทีนี้นครของเราน่ะร่ำรวยชิบหายเลยทีเดียวอ่ะ พระองค์ก็บอกว่าเขาจะไถ่เงินตกมาสัก5 คันรถยนต์น่ะ แล้วก็แถมท้ายไปหนึ่งกระบวนรถไฟด้วย เรามีพระธิดาสาวของเราเพียงพระองค์เดียวโอ้โห รวยชิบหายทีนี้
ค่ะ เป็นบุญเหลือเกินที่พระธิดาสาวของเราน่ะได้เงินตกถึงอย่างนี้
ก็ใช่นะสิเป็นอันว่าตกลงนะพระองค์นะ เมื่อตกลงแล้ว เห็นว่าจะลากลับกันเสียทีนะพระองค์เพราะจะไปจัดงานการพิธีสร้างโรงงานการพิธีกันอีก แล้ววันเวลาก็ยังไม่นานแล้ว เอาเชิญเลยแต่พระองค์ที่อย่างนั้นตกลงนะพระองค์นะแต่พระองค์ไปแล้วพระองค์อย่าลืมเลยนะว่า5 คันรถยนต์กับหนึ่งกระบวนรถไฟอ่ะ ไม่ลืมหรอกพระองค์หล่นไปนะ
ข้าเชิญเลยค่ะพระองค์
เอาไปกันเถอะท่านยายกลับกันได้
ลาก่อนนะพระองค์นะ
เชิญเถอะพระนาง
ลาก่อนนะพระนางนะ เชิญแต่ค่ะพระนาง แต่อย่าลืมมากันรถยนต์และหนึ่งกระบวนรถไฟนะ ไม่ลืมหรอกค่ะ <laughs> กันรถยนต์หนึ่งกระบวนรถไฟเพียง30 บาทน่าหัวเราะจังเลย
เราปลาจอมปอบคว้าปลารบ แต่ได้ยังปีเดียน ปลาจอมปอบนี่คว้าปลารบแต่ยังปีเดียน ไม่ความว่าเจ้าสิ่งการสบายบานักหน้า กานาลีจึงปลาข้าวปลากัดข้าวโครนา แต่มาถึงปลายประชาก็เข้าใจ นำลงหลักมาปักอยู่ปลาซา อย่างนี้ว่ากองไกลกาใบไม่ไหว ปลาราชาเธอมาถึงกรุงไกลจะตั้งไว้ในกำปลสิ้นสิ้นนาคร เอ้ยยาเธอ จะตั้งไว้ในกำปล
โนตินนคร
วันนี้ภายในพระมหานครกำพลศิลป์ประเทศ และภายในพระมหานครเชียงคำ เมื่อองค์สมเด็จพระราชาท่านได้ตกลงกันอย่างเรียบร้อยแล้ว กำลังที่สร้างโรงงานการพิธีก็ยังอึกลึกสมพระเกียรติเดียว ในการเรื่องนี้มันจะเป็นไปอย่างไรต่อไปท่านผู้ชมที่เคารพโปรดติดตามหาความสำราญต่อไปดีครับท่าน หนีพวกเรามา พวกเราหนีเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่มากมายกายกองเหลือเกินเราไม่มีทางที่จะสู้เจ้าหน้าที่ก็ได้พวกเราหนีมาติดตามที่มาเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เจ้านายครับเพื่อความปลอดภัย เจ้าหน้าที่มากมายเหลือเกินกำลังที่ติดตามพวกเรามาฉะนั้นเจ้านายเพื่อความปลอดภัยครับเจ้านายหนีกันในนี้ครับเจ้านาย ดังที่พ่อแม่พี่น้องก็ได้ยินได้ฟังอยู่นี้ ซึ่งเป็นที่มาของนิทานที่ชื่อว่า เจริญรอยองคุลิมานครับท่านผู้ชมที่เคารพ บุคคลผู้นี้ก็เป็นใครมาจากไหนไม่มีใครจะรู้ไม่มีใครจะทราบ วันหนึ่งที่เขาได้เกิดปะทะกับเจ้าหน้าที่ก็ยังมากมายทีเดียว ก็มองเห็นว่าพวกของเขามันน้อยสู้กำลังเจ้าหน้าที่ไม่ได้ จึงอพยพหลบหนีนำสมัครพรรคพวกทุกคน เพื่อความปลอดภัย เมื่อเขาได้เห็นว่า เวลานี้มันได้ปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่มาแล้ว เขาจึงได้มาปรากฏตัวอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่ง บุคคลทั้งสองนี้ เมื่อพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมท่านได้เห็นกันแล้วถึงหากว่าท่าน เขียนไม่ได้คงจะอ่านออกไหมครับว่า เขาจะเป็นบุคคลจำพวกไหนกันแน่ เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครที่จะรู้ไม่มีใครที่จะทราบเลย เมื่อเขาได้เห็นว่าปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่มาแล้วบัดนี้ก็จะมีเรื่องราวอะไรจะมาสนทนากันบ้าง เอาเลยครับท่านผู้ชมที่เขาติดตามมาสิครับ แล้วยกจอมโจรสมิงตอง ตีเธอก้ามาสู้จองไฟ แล้วเธอก้ามาสู้ตีจองไฟ <laughs> พวกเราปลอดภัยกันแล้ว ครับเจ้านาย ไอ้ยกจอมโจรสมิงตองนี่เธอก็สู้จองไฟ ได้จากแต่กรุงไกล อนุรักษ์มา ปกปาเจ้าหน้าที่นี่มา มัดนี้แต่เล็กกาปา แปลความมาได้ปลอดภัย <laughs> ฉันไม่นึกไม่ขวัญเลยว่าไอ้พวกเราไม่จะปลอดภัยได้ดีอย่างเนี้ย <laughs> มันรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องเดินทางมาวันเนี้ยฮะ พ่อ หมายถึงว่าแกก็ไม่เป็นอันตรายนี่ ครับเจ้านายครับไม่อันตรายหรอกครับพวกเราเนี่ยปลอดภัยมาได้อย่างหวุดหวิดทีเดียวโอ้โหเจ้านายไม่นึกไม่ขวัญเลยว่าเจ้าหน้าที่มันจะมากมายก่ายกองไปอย่างนี้มันรู้ได้ยังไงว่าเจ้านายจะต้องเดินทางมาภายในพระมหานครอนุรักษ์ประเทศวันนี้ล่ะ โอ้ยฉันก็ยังไม่รู้ยังไม่ทราบดีว่า แต่วันนี้เราพวกเราเข้าไปภายในพระมหานครอนุรักษ์ประเทศไม่ได้ สักวันหนึ่งข้างหน้าแกคอยดูแต่ทอกฉันจะบุกเบิกเข้าไปภายในพระราชบัลลังก์ให้ได้ อย่าลืมว่าภายในพระมหานครนี้มันจะต้องเป็นศัตรูคู่แค้นกับข้าไปตลอดชาติตลอดชีวิต และบุคคลที่สำคัญมันเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของข้าก็คือไอ้ขุนพลสิงห์เดช <laughs> ไอ้ขุนพลสิงห์เดช มึงกับข้านี่มันจะอยู่รวมโลกกันไม่ได้ ไม่มึงก็ข้าไปอยู่ตรงซ้ายไปข้างหนึ่ง วันนี้ข้าเดินทางก็ไปไม่ได้ แต่วันหนึ่งข้างหน้าคงจะเป็นโอกาสให้กับข้าบ้างขอจะได้เดินทาง เข้าไปภายในพระราชบัลลังก์ให้ได้ ในเจ้านายครับ เจ้านายอย่าลืมว่ามันเดียวเนี่ยเจ้านายเห็นไหม ภายในพระมหานครอนุราชประเทศมันเดือดร้อนเหลือเกิน ก็กำลังที่ประกาศกฎอัยการศึก เนี่ยเจ้าหน้าที่มากมายก่ายกองกำลังติดตามพวกเราอยู่นะเจ้านายนะ เพราะพวกเรานี่ได้เข้าไปก่ออาละวาดตามคำสั่งของเจ้านายนะ
ไม่เว้นแต่ละวันทีเดียวล่ะเจ้านาย เจ้าหน้าที่ติดตามต้องการจับตัวพวกเรา และเจ้านายเนี่ยเจ้านายได้ยินไหมเห็นไหมล่ะ หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ เสียงมากพาดหัวตัวโตๆทีเดียวล่ะ เขาต้องการที่จะจับเจ้านายเนี่ยคือว่าจอมโจรสมิงทองราคาเป็นหมื่นแล้วนะเจ้านายนะราคาค่าหัวของเจ้านายไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตาย ติดตามไอ้เสือสาวเป็นพนาเป็นบุตรสาวของเจ้านายอ่ะ ที่เข้ามาก่ออาละวาดภายในพระมหานครอนุรักษ์ประเทศนี้ไม่เว้นแต่ละวันทีเดียวเห็นไหมเจ้านาย ทีนี้เจ้านายทำอย่างนี้ยังจะบุกเบิกเข้าไปภายใน พระมหานครเนี่ยอีก เจ้านายอย่าลืมว่ามัน รู้สึกว่ามันท้าทายต่อกฎหมายบ้านเมืองเขาเหลือเกิน เจ้าหน้าที่กำลังที่กวดขันหยุดไว้ก่อนเลยนะเจ้านายแล้วมันเรื่องอะไรสิครับ ที่เจ้านายจะต้องประกาศตัวเป็นศัตรูกันทีเดียวกับภายในพระมหานครเนี่ยไม่ไกลขุนพลสิงห์เดชอ่ะ ไม่ทอกเอ้ย หมายว่าแกน่ะยังรู้ความจริงของฉันไม่ได้ แต่สักวันหนึ่งข้างหน้าแกคงจะรู้เองว่ามันทำไมที่ข้าจะต้องผูกพยาบาท เป็นศัตรู กับพระราชบัลลังก์นี้ และก็ไอ้ขุนพลสิงห์เดชผู้นำภายในพระมหานครเนี่ยมันเรื่องอะไร ฉะนั้นสักวันหนึ่งข้างหน้าแกรู้เองละโทษไม่ต้องเป็นห่วง ครับเจ้านาย และเจ้านายเดี๋ยวนี้พวกเราได้ปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่มาแล้วปล่อยชายเลยดิ กลับกันได้เลยเจ้านาย กลับไปยังที่พักของเราดีกว่าเพราะเจ้านายเนี่ยบอกกับเพนพนานบุตรสาวของท่านว่า มาเพียง3 วันแล้วจะกลับ เดี๋ยวนี้7 วันแล้วเจ้านายนะยังไม่กลับ เดี๋ยวเป็นก็จะรอคอยเป็นก็จะเป็นห่วง ถามว่าเจ้านายมันเป็นอะไรไปแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะจับตัวซะแล้วหรือยังไง เป็นก็จะต้องเดินทางมาอีกมันเป็นสิ่งที่ลำบากเพราะเจ้านายก็กำลังที่เดือดร้อนเหลือเกินเจ้าหน้าที่กวดขันติดตามปราบปรามจับตัวพวกเราทุกคน กลับไปแล้วครับเจ้านาย เอาละ <laughs> ขอบใจท่อ ที่แกให้การเตือนสติข้าไปอย่างดีข้าลืมไปแล้ว ฉะนั้นเป็นพนาลูกพ่อเธอจะต้องรอคอยพ่ออยู่หลายวัน และเธอจะต้องเป็นห่วงพ่อฉะนั้นเตรียมตัวกลับกันได้เมื่อปลอดภัยแล้วครับเจ้านายกลับกันได้แล้ว แล้วนึกเดียวยังเป็นพานา แล้วพอเป็นเวลาที่ไล่ว่า เป็น นึกเดียวยังนี้เป็นพนาเป็นเวลาที่ไล่วัน แค่นั้น
กาปา ปนาไป นำซ้ำมือขวาที่กาศา มุ่งไม่มาปะปาตานี้อย่างที่อาศัย จากอนุรักษ์ประเทศเกิดกรุงไกลแล้วมุ่งไปปะปาตาโคพยาลอ เรารีบ ไปปะปาตา โคพยาลอ จอมโจรสมิงทอง เขาเป็นใครไม่จากไหนไม่มีใครที่จะรู้ไม่มีใครที่จะทราบเลย ว่ามันเรื่องอะไรที่เขาจะต้องประกาศเป็นศัตรู กับภายในพระมหานครอนุราชประเทศ และกับขุนพลสิงห์เดชผู้นำภายในพระมหานครนี้ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เรายังให้เหตุผลกับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมกันไม่ได้ ฉะนั้นสนจิตสนใจกันนิทานเจริญรอยองคุลิมานของเราชาวคณะหนังตะลุงแล้ว ติดตามต่อไปเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ และจากต่อมา ให้ยินน้อมนำสายตาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพ ให้มาพบกับสถานที่แห่งหนึ่งณที่นี้ก็เรียกกันว่า เทือกเขาดงพญาลอ ซึ่งเป็นที่พักพาอาศัยของจอมโจรสมิงทองผู้ที่เป็นหัวหน้า และสามชีวิตนี้เขาเป็นใครมาจากไหนทำไมที่ได้มาอยู่ณที่นี้ สนจิตสนใจแล้วติดตามมาที่ครับท่านผู้ชมครับ
แล้วยกเป็นปานาหรือเด็กสาว ยกเป็นปานาเศร้าขึ้นในบ่าวบ่าวปอเที่ยวตายเป็นกายเป็นกุกก็ลูกใจเศร้า และปากแดงตาดำเลตาบ้าเลย ปากแดงตาดำบ้าหน้ากำกลางวัน ก้าวก้าวก้าวกระเด็กบ่าวคนพอ และนุ่งตื่นปืนแก้กะแหลมัง
อะไรที่ขาดหินอะไร